ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความสงบก่อนการพักผ่อนยามค่ำคืน เรามาพร้อมกันณที่นี้เพื่อวางภาระทั้งหลายที่แบกรับมาตลอดวันลงเสียชั่วขณะ ขอให้เสียงนี้เป็นเสมือนเพื่อนผู้พาใจท่านกลับสู่บ้านที่ซึ่งความมั่นคงและสันติสุขนั้นรออยู่เสมอ ค่อยๆปรับอิริยาบถของท่านให้สบายที่สุดไม่ว่าจะอยู่ในท่าทางใดก็ตามหากนอนอยู่แล้วก็ขอให้ท่านปล่อยวางทุกส่วนของร่างกายลงบนที่นอนอย่างนุ่มนวล ไม่ต้องเกร็งไม่ต้องพยายามเพียงแค่ยอมให้ร่างกายได้พักผ่อนอย่างแท้จริง หายใจเข้าลึกๆและผ่อนลมหายใจออกยาวๆปล่อยให้ความตึงเครียดที่สะสมอยู่ตามบ่าตามไหล่หรือตามใบหน้าได้ละลายหายไป หายใจเข้ารับรู้ถึงความสดชื่นที่ไหลเวียนหายใจออกปล่อยวางความกังวลความขุ่นข้องหมองใจหรือเรื่องราวที่ยังค้างคาใจในวันนี้ให้หมดไป เรามาฝึกฝนการเฝ้าดูความรู้สึกณปัจจุบันขณะร่วมกัน ขอให้ท่านใช้ความรู้สึกทั้งหมดนำสติกลับมาอยู่กับกายที่กำลังนั่งหรือนอนอยู่เริ่มจากปลายนิ้วเท้าค่อยๆสัมผัสถึงน้ำหนักของร่างกายที่กดลงบนที่รองรับรับรู้ถึงความเย็นความอุ่นความหนักความเบาที่เกิดขึ้นตามส่วนต่างๆหากมีความรู้สึกตึงหรือความเจ็บปวดใดๆเกิดขึ้นขอให้ท่านเพียงแค่รับรู้ถึงมันด้วยจิตที่เมตตาและเป็นกลางไม่ต้องตัดสินไม่ต้องแก้ไขเพียงแค่รู้ว่ามันกำลังเป็นเช่นนั้นและค่อยๆปล่อยให้ความรู้นั้นจางหายไปตามธรรมชาติเลื่อนความสนใจขึ้นมาที่ช่องท้องรับรู้ถึงการเคลื่อนไหวอันแสนนุ่มนวลของการหายใจเมื่อท่านหายใจเข้าท้องจะพองขึ้นเล็กน้อยเมื่อท่านหายใจออกท้องจะยุบลงเล็กน้อยนี่คือจังหวะชีวิตอันเป็นธรรมชาติเป็นกลไกที่เราไม่ต้องสั่งการขอให้ท่านฝากความรู้สึกทั้งหมดไว้กับจังหวะการเคลื่อนไหวนี้หายใจเข้า รู้ว่ากำลังหายใจเข้า ท้องกำลังพอง หายใจออกรู้ว่ากำลังหายใจออกท้องกำลังยุบ ขอให้เราอยู่กับลมหายใจอย่างละมุนละไม ไม่ต้องพยายามบังคับให้ลมหายใจยาวเกินไป หรือสั้นเกินไป เพียงแค่เป็นผู้เฝ้าดู เป็นสักขีพยานต่อปรากฏการณ์ของลมที่เข้าและออก เมื่อจิตใจเริ่มฟุ้งซ่านหรือมีความคิดใดๆผุดขึ้นมา อาจเป็นความคิดเรื่องงานที่ยังไม่เสร็จสิ้น เรื่องที่ต้องทำในวันพรุ่งนี้ หรือเรื่องราวในอดีตที่ทำให้เราสุขหรือทุกข์ ขอให้ท่านรับรู้ถึงความคิดนั้น เหมือนกับก้อนเมฆที่ลอยผ่านฟ้า ความคิดนั้นไม่ใช่ตัวเรา ความกังวลนั้นไม่ใช่ชีวิตทั้งหมดของเรา เมื่อเรารู้ว่านี่คือความคิด หรือนี่คือความกังวล เราก็สามารถปล่อยให้มันลอยผ่านไปได้ โดยไม่เกาะเกี่ยว ไม่เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของมัน การฝึกเช่นนี้คือการสร้างพื้นที่ว่างระหว่างเรากับความคิด พื้นที่ว่างที่เต็มไปด้วยสติสัมปชัญญะ เมื่อเราไม่ยึดติดกับความคิด เราก็จะค้นพบความมั่นคงภายในที่แท้จริง ลองนึกย้อนถึงวันของท่านที่เพิ่งผ่านพ้นไป อาจมีเรื่องที่น่าพอใจ อาจมีเรื่องที่น่าผิดหวัง มีทั้งการเริ่มต้นและการสิ้นสุด ธรรมดาของโลกนี้คือความไม่เที่ยงแท้แน่นอน อนิจจัง ความสุขที่เราได้รับเมื่อเช้า ก็ได้ผ่านพ้นไปแล้ว ความทุกข์ที่เราเผชิญเมื่อบ่าย ก็ได้ผ่านพ้นไปแล้วเช่นกัน ทุกสิ่งเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป เป็นธรรมชาติเช่นเดียวกับลมหายใจของเรา เมื่อเราตระหนักถึงความจริงข้อนี้ เราจะเห็นว่าการยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ก็เป็นเพียงการสร้างภาระให้กับจิตใจ เราไม่สามารถรั้งวันวานไว้ได้ เราไม่สามารถเร่งวันพรุ่งนี้ให้มาถึง ฉะนั้นขอให้เรามอบของขวัญอันล้ำค่าให้แก่ตัวเราเอง นั่นคือการปล่อยวางในทุกขณะที่จิตตั้งมั่นอยู่กับปัจจุบัน ปล่อยวางภาพความสำเร็จที่เราวิ่งไล่ตามมาตลอดวัน ปล่อยวางคำพูดที่อาจจะทำร้ายจิตใจเรา หรือคำพูดที่เราอาจจะพลั้งเผลอทำร้ายผู้อื่น ขอให้เราอภัยให้แก่ตนเองในสิ่งที่บกพร่องไปโดยไม่เจตนา เราได้ทำอย่างดีที่สุดแล้วในวันนี้ สิ่งที่เหลืออยู่คือการมอบกายและใจให้กับการพักผ่อนอย่างเต็มที่ หายใจเข้าอย่างแผ่วเบา หายใจออกอย่างผ่อนคลาย เมื่อจิตใจท่านสงบลงแล้ว เราจะใช้ช่วงเวลานี้ในการแผ่เมตตา ภาวนาเมตตา เป็นการชำระจิตให้บริสุทธิ์ก่อนที่จะเข้าสู่ห้วงแห่งนิทรา ขอให้ท่านเริ่มจากตนเอง ระลึกถึงความปรารถนาดีที่เราควรมีต่อตนเองอย่างไม่มีเงื่อนไข ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ ขอให้ข้าพเจ้าปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าดำเนินชีวิตอย่างผาสุก รับรู้ถึงความอบอุ่น ความรักและความปรารถนาดีที่เต็มเปี่ยมอยู่ในใจของท่าน นี่คือรากฐานของความมั่นคงทางจิตวิญญาณ ที่เริ่มต้นจากความเมตตาต่อตนเอง เมื่อจิตใจได้อิ่มเอมด้วยเมตตาต่อตนเองแล้ว ขอให้ท่านค่อยๆขยายขอบเขตความปรารถนาดีนี้ออกไป นึกถึงบุคคลอันเป็นที่รักยิ่งของท่าน อาจเป็นบิดามารดา ครูบาอาจารย์ คู่ชีวิต หรือบุตรหลาน ขอให้บุคคลอันเป็นที่รักของข้าพเจ้ามีความสุข ขอให้พวกเขาทั้งหลายปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ ขอให้พวกเขาปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง ขอให้พวกเขาทั้งหลายดำเนินชีวิตอย่างผาสุก ส่งกระแสแห่งความเมตตานี้ไปยังพวกเขาด้วยความจริงใจ ส่งพลังงานแห่งความสงบไปยังพวกเขาเพื่อให้พวกเขาก็ได้พักผ่อนอย่างเต็มที่เช่นกัน จากนั้นขอให้ท่านแผ่เมตตาออกไปในวงกว้าง ไปยังเพื่อนร่วมงาน เพื่อนบ้าน ผู้คนที่เราเคยพบเจอในวันนี้ แม้กระทั่งผู้ที่เราอาจจะไม่ชอบใจ หรือผู้ที่เคยสร้างความขุ่นเคืองให้แก่เรา เราทุกคนต่างปรารถนาความสุข และต่างพยายามหลีกหนีความทุกข์ด้วยกันทั้งสิ้น ด้วยความเข้าใจเช่นนี้ ขอให้เราอธิษฐานจิต ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ที่มีชีวิตอยู่ในจักรวาลนี้ จงเป็นสุข เป็นสุขเถิด ขอให้พวกเขาทั้งหลาย ปราศจากความทุกข์ ขอให้พวกเขาทั้งหลาย อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกัน ขอให้พวกเขาทั้งหลายจงพ้นจากทุกภัยทั้งปวง การแผ่เมตตาก่อนนอนเช่นนี้ จะช่วยให้จิตของเราโปร่งใส สะอาด คล้ายกับการชำระล้างจิตใจ จากมลทินทั้งหลายที่อาจติดค้างมาจากกิจกรรมในวันนั้น เมื่อจิตใจบริสุทธิ์แล้ว เราก็จะหลับอย่างเป็นสุข และเมื่อเราตื่นขึ้นมาในยามเช้า จิตใจก็จะสดใส พร้อมที่จะเริ่มต้นวันใหม่ด้วยพลังงานบวก ตอนนี้ขอให้ท่านกลับมารวมจิตไว้ณจุดเดียวอีกครั้ง นั่นคือ ลมหายใจที่แผ่วเบาและเป็นธรรมชาติ ลมหายใจเข้า ลึกซึ้งและสงบ ลมหายใจออก ปล่อยวางและผ่อนคลาย ขอให้ท่านจดจ่ออยู่กับการเคลื่อนไหวของช่องท้อง หรือที่ปลายจมูก เพียงความรู้สึกเดียวเท่านั้น ที่จะพาเราเข้าสู่ห้วงแห่งความสงบที่แท้จริง หากมีความง่วงขึ้นมา ขอให้ท่านยินดีกับความง่วงนั้น เพราะความง่วงเป็นสัญญาณว่าร่างกายและจิตใจของท่านพร้อมแล้วสำหรับการพักผ่อน เราจะปล่อยให้จิตของเราล่องลอยไปตามลมหายใจอย่างเป็นอิสระ ไม่ต้องจับจ้อง ไม่ต้องควบคุม เพียงแค่เฝ้าดู จนกว่าสติจะค่อยๆเลือนหายไปพร้อมกับการหลับ การหลับในลักษณะนี้คือการหลับด้วยจิตที่เป็นกุศล สุขตินิมิต ไม่ว่าท่านจะฝันดีหรือไม่ก็ตาม ท่านได้วางรากฐานของความมั่นคงให้กับจิตใต้สำนึกแล้ว ขอให้ท่านรับรู้ถึงความหนักอึ้งที่แขนขา ความนุ่มนวลของที่นอน และให้คำมั่นสัญญาต่อตนเองว่า เราจะปล่อยให้การพักผ่อนนี้ดำเนินไปอย่างสมบูรณ์ ไม่มีสิ่งใดที่ต้องคิดถึงอีก ไม่มีสิ่งใดที่ต้องกังวลอีก ทุกสิ่งในโลกใบนี้ยังคงอยู่ตามวิถีของมัน และท่านก็กำลังกลับคืนสู่ความสงบภายในของท่านเอง ขอให้ท่านปล่อยให้เสียงนี้จางหายไป พร้อมกับความตื่นตัวของจิตที่กำลังเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ความสงบเงียบ หายใจเข้าอย่างรู้ตัว หายใจออกอย่างผ่อนคลาย ขอให้ท่านเข้าถึงความสงบที่แท้จริง ความสงบที่เกิดจากปล่อยวาง และขอให้ท่านหลับฝันดีตลอดคืน ตื่นขึ้นมาด้วยจิตใจที่มั่นคงและเบิกบาน ขอให้ความเมตตาและสติที่ท่านได้บ่มเพาะไว้ในค่ำคืนนี้ จงเป็นเกราะกำบังใจท่านให้พ้นจากความทุกข์ทั้งปวง ขอให้ท่านนอนหลับอย่างเป็นสุขในธรรมตลอดไป